เรามาดูการปลด Gmail ของแท็บเล็ต Samsung T295 หรือตัว A8 2019 นะครับ ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon นะ ต้องได้จิ้ม Test Point นะครับ หรือจิ้มพอร์ตเพื่อเข้าโหมด 9008 พอเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดโปรแกรม Unlock Tool ครับทีนี้ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ไปโหมดของ Samsung นะครับเนี่ยพิมพ์ค้นหาเลยตัวนี้ T295 นะเนี่ยครับ ก็เป็น A8 2019 นะครับ เราก็เลือก Erase FRP เลย จากนั้นตัวโปรแกรมก็ทำการดึงรายละเอียดขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการลบเมลออกนะครับ เดี๋ยวรอดูมันจะขึ้น Erase FRP ถ้าของใครอัปเดตล่าสุดแล้วมันขึ้น Error ให้ไปเลือกตรงเซิร์ฟเวอร์แทนนะครับ เนี่ยตอนนี้พอมันปลดได้ก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหม Erase FRP โอเคนะครับ จากนั้นก็จะทำการกด Reboot หลังจากมัน reboot ตัวแท็บเล็ตเราก็จะเปิดขึ้นมาเองนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอจนกระทั่งมันเปิดขึ้นมาทีนี้ จากนั้นเราก็จะทำการเซตค่าเครื่องใหม่ได้เลยครับ ก็เปลี่ยนเป็นไทยซะ หลังจากบูตขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการปิด Wi-Fi แล้วก็เซตค่าเครื่องได้เลยนะ ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็กดเริ่มนะโอเค ตัวนี้ผมปลดออนไลน์ให้ลูกค้านะครับ พอดีเจ้าของเครื่องมีคอมแล้วก็แกะฝาหลังเป็นนะ ผมก็วิดีโอคอลไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมสั่งปลดให้ ตอนนี้เราก็ปิด Wi-Fi นะครับ เราก็กดข้ามเลยเห็นไหมถ้าปลดผ่านเนี่ยมันจะข้ามได้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆมือถือ Samsung ถ้าติด Gmail ถ้ามันปลดผ่านแล้วเนี่ย มันจะปิด Wi-Fi แล้วกดข้ามได้เลยนะครับ ก็จะไปต่อเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปเลยครับ กดยอมรับไป โอเค ตั้งรหัสล็อกหน้าจอข้ามไปก่อน ตอนนี้เราก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไหนที่ติดปัญหาอยากให้ช่วยแก้ปัญหาให้อยากปลดนะครับ ก็ทักเฟซสอบถามได้นะครับ ถ้าไม่แกะเครื่องจิ้มแผงวงจรก็ใช้วิธีการเข้าโหมดด้วยสาย EDL ได้นะ ตอนนี้ Samsung เข้าโหมดด้วยสาย EDL ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เข้าใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ